คำสอน ต้องสั่งสมอบรมบารมีมาถึงที่บั้นปลายท้ายจริงๆมันจึงจะสามารถพลิกสัญญาเก่าเดิมๆเมื่อหนึ่งอสงไขยแสนมหากัปพลิกลงในปัจจุบัน ทำลายภพชาติให้สิ้นในปัจจุบันมันหากเป็นของมันเอง ไม่สามารถที่ที่จะเข้าไปก้าวก่ายหน้าที่ของใจแห่งเป็นสมมุติ ก่อนที่จะใจที่เป็นสมมุตินั้นใช้ให้เป็นประโยชน์ ด้วยธรรมด้วยวินัยแล้วทำลายใจที่เป็นสมมุติ ไม่เหลือเจือแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกตามพระวินัยว่า วิมุตติหลุดพ้น ถ้าทิ้งใจไม่ได้ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะใจเป็นตัวเกิด ถ้าพูดถึงสมมุติที่ต้องอยู่ก็ต้องอาศัยใจ เป็นสมมุติแห่งการอยู่แต่เมื่อทำลายภพทำลายชาติต้องทิ้งใจสเพตมานัตตาเกิดนั่นจึงจะสามารถทรงมรรคทรงผลขั้นสูงสุดได้ งั้นวันนี้เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบ